อ่าอ่าทีนี้ดูบุคคลพวกที่หก บุคคลพวกที่หก ที่จะปรินิพพานเนี่ย โยมลองสังเกตดูว่าพระพุทธเจ้าก็ยังเห็นกุศลธรรม แล้วก็อกุศลธรรมเขาเลย เห็นไหม นี่คือการดูครั้งแรกนะ เนี่ย พระพุทธเจ้าเห็นทั้ง กุศลธรรมและอกุศลธรรมของบุคคลนี้แลมีอยู่ สมัยต่อมา พระองค์ก็ กำหนดใจด้วยใจ จึงรู้บุคคลนั้นอย่างนี้ว่า อกุศลธรรมเนี่ย นะทีนี้จะพูดเรื่องอกุศลละ แม้เท่าคือปลายขน ตรงส่วนที่สุด ที่จะเจาะแทงถึงอกุศลเนี่ย ไม่มี และบุคคลนี้ประกอบด้วยธรรมะ ที่ไม่มีโทษเป็นธรรมฝ่ายขาวอย่างเดียว อย่างเงี้ยพระองค์จะพยากรณ์ว่าจะปรินิพพานในทิฏฐธรรมเป็นทิฏเถวธรรมเมปรินิพพานนะ อ่า นี่การการพยากรณ์การปรินิพพานจะใช้หลักการแบบนี้ ส่วนพวกเราไม่มีตั้งแต่เจโตปริยญาณนี้ก็จบไปเลยนะอ่าหมดสิทธิ์ที่จะพยากรณ์นี่ขนาดพวกมีเจโตนะยังต้องมีเทคนิคนะอ่าเทคนิคขั้นสูงในการ ใช้ในการพยากรณ์ คือนอกจากเทคนิคแล้วต้องมีความสามารถในระดับเจโตที่แบบว่าไกลอย่างไม่มีประมาณด้วยนะอ่า ไม่ไม่ใช่เป็นแบบในทิฏฐิหกสิบสองใช่ไหมที่ ทำความเพียรเผากิเลสแล้วก็มีเจโตแล้วก็รู้อดีตไปเท่านั้นเท่านี้แค่นั้นเองมีจำกัด แล้วก็มาพยากรณ์ละ เนี่ย ของพระองค์นี้คือจะไปแบบที่สุดเลยอืม อันนี้ก็เป็นบุคคลหกจำพวก ก็เท่ากับว่าในหกบุคคลนี้ มีการแปลคลาดเคลื่อนไปหนึ่งตำแหน่ง นะอ่า ใน เท่ากับหกบุคคลปิดหัวปิดท้ายเป็นสิบสองตำแหน่งของตรรกะใช่ไหมเพราะหนึ่งตำแหน่งหนึ่งบุคคลเนี่ยจะมีสองตำแหน่งเปิดหัวปิดท้ายนะ อันนี้จะเอ่อ แปลผิดไปเท่ากับหนึ่งก้อน หนึ่งในสิบสอง อ่า ก็ถือว่าไม่เป็นไรโอเคนะอ่าไม่เยอะ นะ
กราบขอโอกาสครับอาจารย์ครับ
อ่าเชิญตั้งนั้นอ่า
นั่นนี่ครับ ครับก็ถ้าจะขอโอกาสพิจารณาในพระสูตรนี้เช่นนี้ได้ไหมครับว่า
อืม
ถ้าเกิดบุคคลหนึ่งกระทำซึ่งกุศลธรรม
อืม
แต่อยู่ภายใต้ความโลภความโกรธความหลง
อ่า
คืออกุศลมูลเนี่ย คนนี้ไปทางเสื่อม
อ่า อืม อืม
แต่คือถ้า กระทำซึ่งอกุศลธรรม แต่อยู่ภายใต้ความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ย คนนี้มีโอกาสไปทางเจริญ
อืม
และถ้า
อ่ะทีนี้
ครับ
ยกทีละตรรกะเดี๋ยวงง
ครับอาจารย์
เอาตรรกะแรกของโยมก่อนแล้วเราจะมาเทียบว่าตรรกะแรกของโยมเนี่ย พออยู่ในกรอบของพุทธเจ้าอันนี้ตรงไหนนะ ของโยมคือเมื่อกี้อะไรนะอ่าทำ
กุศลธรรมครับ
กุศล อ่าทำกุศลธรรมนะ แล้วก็ยังเจือด้วยราคะโทสะโมหะเช่นสมมุติว่า โยม ถวายทานแต่ไม่ละความตระหนี่ใช่ไหม อ่าแล้วหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลอะไรต่ออะไรอย่างนี้ นะอันอย่างนี้พอได้ไหม
ครับครับ
ที่ยังเจือด้วยราคะโทสะโมหะอยู่นะ
ครับอาจารย์ครับ
อ่า แล้วก็ทีนี้เราจะเอาเข้าพวกไหนอ่ะอันนี้สมมุติว่าเราตีเข้าไปใน อ่าลองลองไปดูพวกที่หนึ่งก่อนนะ ลองไปดูพวกที่หนึ่ง อ่าฮะ อ่าเรารู้แค่สามแรก นะ อ่า เท่ากับว่ากุศลธรรม อ่าอกุศลธรรม อ่ะเดี๋ยวฟังโยมก่อนดีกว่า ว่า ชุดแรกของโยมเนี่ยคือ
ครับ ครับ
ทำกุศล
ครับอาจารย์ครับ
แต่ เจือด้วย
เจือด้วย
อกุศล
อกุศล
อกุศลอ่าแล้วยังไงต่อนะ
ครับ คนเนี้ยก็คือมีโอกาสที่จะไปทางเสื่อมใช่ไหมครับ
มีโอกาสที่จะไปทางเสื่อมใช่ไหม
หรือว่าต้องไปวัดที่อินทรีย์อีกทีหนึ่งครับ
ถูกต้องใช่
อ๋อ
ต้องไปรู้อินทรีย์
ต้องสามองค์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ นอกจากรู้อินทรีย์แล้วต้องดูองค์ที่สามว่าอินทรีย์ในส่วนของเขาที่ตัดไม่ขาดนะเป็นกุศลหรืออกุศลนะสองช้อยด้วยนะ
ครับ
แล้วในสองช้อยเนี่ยนะ จะเป็นเหตุให้ เอ่อสมมุติว่าเป็นช้อยกุศลนะ จะเป็นเหตุให้กุศลเนี่ยเกิดต่อหรือว่ากุศลน่ะเพิกถอนอ่าเจออีกสองช้อยอีกว่าสมมติว่า
ครับ
โยมดูโยมดูอินทรีย์เขาเนี่ยว่ากุศลหรืออกุศลที่ยังตัดไม่ขาดนะสมมติว่าเป็นกุศล
ครับ
พอเป็นกุศลปุ๊บเจออีกสองช้อย ว่ากุศลเนี่ย เอ่อทำให้กุศลเกิดต่อหรือว่าเพิกถอน
ครับ
อ่าถ้ากุศลเกิดต่อพัวจะถูกพยากรณ์ว่าไปทางเจริญไม่เสื่อมแต่ถ้ากุศลเพิกถอนพัวเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยจะไปทางเสื่อม
เสื่อม ครับ
นะอืม
แปลว่าถ้า ถ้า
มัน
work ที่สุดคือ กระทำกรรมที่เป็นที่มี
เป็นอริยะดีกว่าเพื่อเพื่อความชัวร์ใช่เพื่อความชัวร์
อริยะเลย คือมรรคแปดเลยใช่ไหมครับ จะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าอินทรีย์ในด้าน
อื่นๆจะเป็นยังไง
อื่นๆจะเป็นยังไง
ใช
อ๋อ
่ใช่เพราะมันยังโอ้โหอนิจจังไง
ครับอาจารย์ ครับ
ถ้าถ้าโยมทำกุศลอกุศลที่มันไม่ไม่เป็นการแตะระดับอริยะเนี่ยนะ โยมเหมือนเหมือน โอ้โหตัวคูณมันน้อยอ่ะ
ครับ
นะมันแทบไม่มีตัวคูณเลยเอ่อแต่อันเนี้ยตัวคูณที่ร้อยพันทวีขึ้นไปปุ๊บแตะอริยะอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ
อืม
ครับขอบพระคุณครับ
ใช่ เพราะเพราะถ้าดูอย่างเงี้ยโอ้โหเท่ากับผู้เจ้าดูสามก้อนใหญ่ๆใช่ไหมครั้งแรกเนี่ยญาณกำหนดรู้ใจนะดูกุศลอกุศลทั่วๆไปใช่ไหมแล้วดูเบิ้ลครั้งที่สอง ในการดูเบิ้ลครั้งที่สองเนี่ยเมื่อเห็นอะไรแล้วก็ยังไม่ฟันธงอีกกลับไปดูอินทรีย์ในส่วนอินทรีย์ครั้งที่สามในการดูอินทรีย์ครั้งที่สามปุ๊บต้องแบ่งช้อยอีกว่าทำให้กุศลเกิดต่อหรือว่าเพิกถอนหรืออกุศลเกิดต่อหรืออกุศลเพิกถอนแล้วถึงจะฟันธง แล้วอีกกลุ่มหนึ่งอีกว่าเท่าปลายเส้นขนส่วนสุดเนี่ยมีการเจาะแทงทำขาวหรือทำดำไหมถ้าไม่มีเลยในทำขาวก็จะพยากรณ์ไปนรกแต่ถ้า ปลายขนไม่มีแตะ อกุศลคือทำดำเลยเนี่ยก็จะพยากรณ์ปรินิพพาน ช้อยเยอะมากเลยอะนะ <laughs> พระเจ้าจึงบอกว่าอานนท์พวกเธอทั้งหลายอย่าได้ประเมินประมาณบุคคล ประมาณไม่ได้เลย เนี่ยอืม พอเห็นเหตุผลของพระเจ้าก็ เราจะเห็นเลยว่าท่านมีความละเอียดมากอืมซึ่งในความละเอียดของท่านแต่ละส่วนเนี่ยกระพีหนึ่งเราก็ยังไม่ได้เลยใช่ไหม อืม